คงคิดถึงกันแต่เขา อยากให้เขานั้นมีแต่เรา สุขที่ไหนมาแลกไม่เอา
คือว่าของแท้ของจริงต้องบินไปดูที่สิงคโปร์ ออกตังค์ให้หน่อยครับเขาเจ้า เดี๋ยวเราไปด้วยครับ ออกตังค์ให้หน่อย งั้นไปวันเกิดไหนว่า งั้นไปวันไหนว่ามาวันที่9ครับ วันนี้เขาน้องหรั่งเป็นดื้อๆไม่ดื้อนะ พี่หรั่งกินน้ำเยอะมากใช่ทุกคนวันนี้หรั่งกินน้ำขวดเนี้ยประมาณขวดที่29แล้วเนี่ยขวดเนี้ย วันที่9วันอะไรทุกคนวันที่9มกราวันอะไรครับ มันตรงกับวันเกิดของหรั่งทุกคนดูให้หน่อยเร็ว เร็วๆขอเล่น mage ไม่ได้ครับเล่น mage ไม่ได้ แต่ถ้าเล่น carry ได้ครับเล่นแทงก็ได้แต่ mage ไม่ให้ แล้วทำไมเอเนเพนไม่มาไทย10คะแนน เขาน่าจะ ลองอะไรอะ ลองการตลาดต่างประเทศดูที่ประเทศที่ไม่เคยไป แต่รู้สึกว่า มาไทยหน่อย และอีกอย่างคือสงสัยอินโดนีเซียนะ วันอังคาร อ้าว ตายห่าวันอังคาร ทำไงอ่ะ ก็ราชมังไม่ว่างไหมหึ คือจัดราชมัง คือประดุดหลังคือแบบแบมแบมก็อตเซเว่นอะ เลิกจัด อุจบ จบครับ ไม่ต้องจัด ส่ง178ครับ ทุกคน ทำไมก็เจ็ดไม่มา เอ้ยทำไมเอเนเไม่มาไทยอ่ะ วันที่7ไหม สูงกว่าพ่อหนูจริงใช่ไหม แล้วลองดูนะคะว่าตารางวานว่างไหม จัดเลยจะเหมาแกง จะเหมาแกงมวยหุยใช้คำว่าเหมาเลยเหรอ คุณข้าวเจ้าพูดแล้วนะ งอแงเหนียงออก ก็มันอ้วนนี่นา คือหลังอ้วนขึ้นมากอะเอางี้นะชีวิตเนี้ย แล้วเราจะกลับจากร้อยเอ็ด ทัน ทันอยู่แล้ว พักง่วงตรง ง่วงอะไร อ้วนหรือเปล่า คือคุณเข้าเจ้าครับ Look at my face Look at my cheek It's so a lot of เลยนะ ควรเป็นฉันสักที คือทุกคนใคร คือมันน่าเครียดนะตรงที่ว่า ถ้าเป็นคนที่ผอมอะ แล้วพอกินเยอะอะ มันออกแก้มอะ คือมันไม่ออกแขนไม่ออกขาอะ มันออกแก้ม น่ารักจะตุยตุยไปเลย เราสองคนไม่มีหลัง งั้นไม่พาไปกิน ถึงพี่หลังใจเยอะแล้วกว่าหนูเท่าไหร่หนูจะรู้พี่หลังว่าน้องหลังครับ ฉีดแฟตใช่ เดี๋ยวจะไปฉีดแฟต ทำยกกระชับดึงให้เป็นแอเลี่ยนเลยทุกคนหลังชอบมาก หลังจากหน้าแบบเนี้ย โอ๊ยปวดคอมากเลยนะเอางี้ อุ๊ยหมอนตกเลย ชีวิตนี้ แป๊บเด้อ หนักตอนนี้ยังไม่ได้ชั่งนะครับ แต่คิดว่าน่าจะประมาณ 80เอาให้หน้าเหมือนเป่ยเปยใช่เป่ยเปยหน้าเรียวมากอยากหน้าเรียวเหมือนเป่ยเปย คือเป่ยเปยเป็นคนที่มีคางอะทุกคนแล้วอยากมีคางแบบเป่ยเปยอะทำไงดีอะ นอนแล้วทุกคนฝันดีนะ นอนจริงนะเนี่ย เปิดให้สิริอ่านยังไงอะครับ ฝันถึงใครไม่บอก ฝันถึงคนที่เขาไม่รักเรา เขาไม่เคยให้ความสำคัญกับเราอะ เขาไม่รักหลังแล้วอะ เขากี่สิบคน แม่แรงเกิน แม่ แม่แรงกับหนูนะ ร้องไห้เลยเขาไม่รัก ยังครับไม่มีคนชวน คนชลบุรี แฟนดีฮาร์ด รับบทโดนกระทำ ทุกคนรู้เปล่าว่าหลังอ่ะ So if you're ready ทุกคนหลังจะลงกันแล้วเนี่ย รู้สึกง่วงมากเลย วาสนาใคร เปิดรูปให้ดูป่ะว่าวาสนาใคร อยากดูรูปป่ะ เทสดีโพดอีหลีแล้วฟ้า เอาเลยมาได้ เปิดรูปก่อน เปิดรูปใครดีวะ <laughs> ไม่มีรูปใครเลยอะโทรศัพท์อะ
The way I told my boys come look, I used to take girls up to Stony Brook and steal their hearts like some crook. True story. Now when I hold somebody's hand, it's a new story. All my ABGs get cute for me. I had one girl,
ไม่มีครับ
boring. Two girls,
ว่าอะไรจะมาบุรีอื้อหือฉันจะไปยังไงจ้าบุรีรัมย์หนู
horny. Four girls, okay, now you horny. I'm loose. I done put these shows to good use. I done put my city on my back in the world.
ไม่มีครับ
I'm the truth.
นี่
I wanna see it in motion, in
อุ้ย ทุกคนหลังจะลงแล้วนะเนี่ย ไปแล้วไปจริงๆแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ โกสิงคโปร์ไม่มีตังค์จ้า บ๊ายบาย ฝันดีครับทุกคน